นี่ก็ยิ้ม นี่ก็ยิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ และนี่ก็ยิ้มอีก อะไรอะไรที่อยู่รอบตัวผมนั้น ยิ้มไปหมด ยกเว้นผม เด็กที่ไม่ชอบยิ้ม
ย่า ย่าลืมร่ม เออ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 จะพาฉันไปไหนเจ้าร่ม เออเออเออ
อย่าลืมติดตามเรื่องราวสนุกๆของผมกับเจ้าร่มแสนซนคันนี้ได้ใน Yellow Umbrella
อ้า
การ์ตูนแอนิเมชันที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่า
เออเออ
ทำไมคนไทยถึงมีแต่รอยยิ้ม <laughs>